นัดเปิดฤดูกาลวันนี้ค่ะเพื่อนๆเราได้เห็นพายุการยิง สาม คะแนนของ Boston Celtics ฟอร์มที่โหดของเลบรอนเจมส์แล้วก็ เอ ดี เราได้เห็นเลยค่ะว่าการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมีผลต่อทีม แอล เอ Lakers จริงๆนะคะฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ของ เอ็น บี เอ ก็เปิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามธรรมเนียมนะคะ ก็จะมีการแข่งขัน Opening Night ค่ะ ของทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก เราไปดูฝั่งตะวันออกก่อนเลยค่ะ Boston Celtics วันนี้ถล่มค่ะ ต้องใช้คำว่าถล่ม New York Knicks ยับเลยนะคะ เอ๊ะ ไหนนิวยอร์กนิกส์บอกว่าสร้างทีมมาเพื่อจะมาจัดการกับ Boston Celtics แต่ดูแล้ววันนี้ไงเป็นอย่างนั้นเลยคะที่ ที ดี Garden ค่ะเพื่อนดูแล้วแบบว่าท้องฟ้านี่มันมืดมัวเลยนะคะ ฝน สาม คะแนนและพายุ สาม คะแนนเนี่ยเข้าจริง โดยเฉพาะเจสันเททัมค่ะ วันนี้ยิงยังไงก็ลงหลังจากไปปรับท่ายิงมาใหม่ กดไปถึง สามสิบเจ็ด แต้ม สี่ rebound สิบ assist field goal อีก เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ยิง สาม คะแนนไปอีก แปด ลูก เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ เพื่อนๆฟังไม่ผิด วันนี้เททัมยิง สาม คะแนนไป แปด ลูก เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่รู้โกรธใครมาหรือเปล่า หรือว่ายังคงอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นค่ะ ว่าในฤดูกาลนี้เอาจริงแล้วนะเททัมประเด็นก็คือว่า Boston Celtics เนี่ยไม่ใช่แค่เททัมคนเดียวสิคะยิงดี ยิงดีกันทั้งทีมเลยค่ะ ผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะคะ ไม่มีใครยิง สาม คะแนน field goal ต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เห็นแบบนี้แล้วถึงก็กุมขมับค่ะ โอ้ จะมีทีมไหนในลีกที่จะสู้ Boston Celtics ได้บ้างคะเนี่ย ทีนี้ขยับไปดูทางฝั่งตะวันตกบ้างนะคะ ประทับใจ แอล เอ Lakers เหลือเกินค่ะ แฟนๆ Lakers ที่ดูอยู่ อยากจะขอหัวใจที่คอมเมนต์ด้านล่างนิดนึง แน่นอนค่ะเกมวันนี้นะคะ เป็นหน้าใหม่แห่งประวัติศาสตร์วงการบาสเกตบอล เอ็น บี เอ การลงสนามทำการแข่งขันพร้อมกันของคู่พ่อลูกค่ะ ระหว่างเลบรอนเจมส์กับบรอนนี่เจมส์นะคะ วันนี้ค่ะมีจังหวะ assist เลบรอนเจมส์ส่ง สาม คะแนนให้บรอนนี่แต่บรอนนี่ยิงไม่ลงพลาดไปแค่นิดเดียวเอง พวกเราก็ดูแล้วลุ้นอยู่มากๆเลยนะคะ และตัวตนเองเนี่ยก็คิดนะคะว่าพวกเราเนี่ยแฟนบาสไม่น่าจะมีโอกาสได้เห็นคู่พ่อลูกคู่ไหน ที่ได้ลงสนามแบบเลบรอนกับบรอนนี่อีกแล้ว แต่ที่ไม่น่าเชื่อหนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ การเปลี่ยนโค้ชค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนโค้ชค่ะเป็น เจ เจ เรดดิก วันนี้เล่นอย่างกับคนละทีมกันเลยเลบรอนเจมส์วันนี้ก็เน้นมากๆเลยนะคะ ดูจังหวะลูก dunk ลูกนี้สิคะโอ้โหเงื้อมือมาแบบเต็มแขนสุดๆฤดูกาลที่ ยี่สิบสอง อายุเกือบจะ สี่สิบ แล้วยังไงกดตู้มหนักมากๆเลย เอ ดี ค่ะวันนี้นะคะ การที่แฟนๆ อย่างเลเกอร์อย่างพวกเราได้เห็น เอ ดี แข็งแรงและแข็งแกร่งแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆเลเกอร์สคิดแบบตูนคิดไปไกล ตูนไปไกลถึง Conference Finals นะ แล้วดูจังหวะที่ เอ ดี บล็อกลูดี้โกแบร์โอ้โห โหดเหมือนโกรธใครมาบล็อกแบบเต็มๆใบเลยจริงๆนะคะ ลูกบล็อกลูกนี้นี่สุดยอดจริงเปิดฤดูกาลได้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เป็นชัยชนะเกมแรกของฤดูกาลและเป็นชัยชนะในเกมเปิดฤดูกาลแบบนี้ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยค่ะ